อ่ะนะครับทุกคนก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับ คืนนี้ผมมีข่าวของแมนยูรวมไปถึงเฟรงกี้เดยองแล้วก็พ่วงไปจูดบลิงแฮมนะมาอัปเดตนะครับมันมีข่าวที่เชื่อมโยงกันสักเล็กน้อยนะครับเหมือนว่าเอริกเทนฮากเองจะรักจริงนะครับรักยังไงก็รักอย่างนั้นสำหรับเฟรงกี้เดยองยังอยากได้ตัวเขาอยู่แม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับจะคว้าน้ำเหลวไม่ได้ตัวเข้ามานะ แต่นักข่าวอย่างไซมอนสโตนครับนักข่าวจาก BBC เนี่ยก็บอกว่าแมนยูยังไม่ลดละความพยายามเลยในการที่จะเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองกองกลางจากบาร์เซโลนานะครับ เทนฮากเนี่ยได้วางเฟรงกี้เดยองเป็นเป้าหมายระดับท็อปอยู่แล้วไม่ว่าจะช่วงไหนก็ตามนะครับมิดฟิลด์วัย 25 ปีอย่างเฟรงกี้เดยองครับซึ่งสัญญาของเขากับบาร์ซ่าตอนนี้มันมีความซับซ้อนนะครับจากการปรับโครงสร้างทางการเงินของบาร์ซ่านั่นแหละและไม่ค่อยจะแสดงท่าทีสักเท่าไหร่สำหรับเฟรงกี้เดยองว่าต้องการย้ายทีมแต่เป็นที่เข้าใจกันว่าเทนฮากครับอยากทบทวนสถานการณ์นี้อีกรอบหนึ่งในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับว่าอยากจะได้ตัวเฟรงกี้เดยองอยู่ แมนยูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเซ็นสัญญากับกาซิเมโร่ครับมาจากเรอัลมาดริดมาแทนด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์นะแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนครับที่ย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวซึ่งทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นกำลังสำคัญของแมนยูไปแล้วในฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มโดดเด่นทั้งคู่เลยนะครับ ต่อให้ตอนนี้นักเตะใหม่จะหลั่งไหลเข้ามาที่แมนยูครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะแต่ว่าเทนฮากก็ยังรู้สึกว่าเฟรงกี้เดยองเป็นเป้าหมายหลักแล้วก็เหมาะสมกับแมนยูในยุคนี้มากๆเลย รวมไปถึงจูดบลิงแฮมกับมิดฟิลด์ของบรูเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองครับที่จะตัดสินใจอนาคตของตัวเองในช่วงซัมเมอร์นี้แหละโดยเขาก็อยู่ในลิสต์รายชื่อการเสริมทัพของแมนยูเหมือนกัน จูดบลิงแฮมเองครับเขาเคยมาเยี่ยมชมสนามซ้อมแคริงตันครับในปี 2020 ซึ่งตอนนั้นเขาได้เจอกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วด้วยนะขณะที่สตาฟโค้ชบางคนครับเชื่อว่าแมนยูน่าจะปิดดีลคว้าตัวจูดบลิงแฮมมาร่วมทีมได้ครับเพราะว่าตอนนั้นจูดเนี่ยอยู่กับเบอร์มิงแฮมนะแต่สุดท้ายครับจูดบลิงแฮมก็เลือกเซ็นสัญญาใหม่กับบรูเซียดอร์ทมุนด์แทนถึงตอนนี้เหมือนว่าแมนยูก็ยังจะอยากได้เขาอยู่นะแต่ก็คงยอมรับสภาพว่าแย่งกับเหล่ายักษ์ใหญ่รายอื่นยากไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลรวมไปถึงเรอัลมาดริดนะครับแล้วในส่วนของกองหน้าตอนนี้แมนยูเองก็ยังจะอยากได้เพิ่มนะเพราะว่าเพิ่งยกเลิกสัญญากับพี่โดไปนะครับ โคดี้กักโปครับแนวรุกของ PSV ไอโฮเฟนน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ของเจ้าของสโมสรเนี่ยมันยังคลุมเครือครับรวมไปถึงการทุ่มเงินก้อนโตไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้าหรือว่าตลาดหน้าหนาวเลยมันมีความเป็นไปได้น้อยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องติดตามกันยาวๆครับอาจจะเป็นบทหนังชีวิตก็เป็นได้อันนี้มันไม่แน่นะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยจัดไปวัยรุ่นครับผม